สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่แบบ full team อยู่นะ
Full team
เออ
เออ
เออขาด ดีเอฟ
เออ
เพราะมันแน่นอยู่
คนหนึ่งเออ
เอาแล้วยังไม่พูด react เลย
เอาเอาเอา
ลืมลืมคิวเอาใหม่นะ
เอาใหม่
อันใหม่ไหม
เอาใหม่นะสองหนึ่ง
สามสองหนึ่ง
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่
ะ react
react เย่กลับมาแบบ
แย่
full team รอบนี้
เกือบเกือบจะ full อยู่
เออ
อ่าเกือบจะ full อยู่กับ
อืม
react อะไรนะ
อ่า
Because of you I shine
W I Shine
จะบอกว่าสองคนเนี้ยเขาไปหน้างานมา
อืม
ใช่
เออ ส่วนเราเนี่ย ไปเดินรอบๆ
ก็
เรา
เขา
เรา
คือจะบอกเออต้องบอกว่าหน้างานคือคนเยอะมาก
ขอบขอบงาน
เยอะ
อันนี้
เรา
มาก
อันอันนี้
เข้าเข้าไม่ถึงจริงๆอืม
ใช่จากจากคนที่ไม่ได้ตามน้องนะ ไปเดินอ่ะคือรู้สึกอุ้ยประสบผลสำเร็จอยู่ เพราะว่าแบบคนแบบล้นพารา
ใช่
เออล้นพารากอน
กอนออกมาเลยแล้วหน้างานน้องเป็นไงบ้างหน้างาน
เออ หน้างานแปลกใจ
เออ
คือเนี่ยตามน้องมาหลายงานใช่ไหมแต่ว่าวันเนี้ยน้องดูเหมือนศิลปินจริง
เออ
ๆอะตอนชุดที่ขึ้นมาชุดแรกมันคือมันคือชุดสูท
รู้สึกเป็น เออ
โดนแบบเขาเรียกว่ามันแบบแปลกตาแปลกไปเลยไหมไปเลยใช่ไหม
มันแปลกตามันแปลกตาไปเลย แล้วรู้สึกว่า ปกติดู perform น้องอะเวลาไปตามอีเวนต์หรือตามงานอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แบบอันมันก็ยังแบบมีจุดหลุดหรือว่ามีจุดเอ๊ะจุดอ๋อจุดอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือแบบน้องเหมือนศิลปินแบบเหมือนศิลปินจริง
เออ อืมเหมือน
ๆอะแล้วแบบ
ต้องเหมือน
เหมือนเขาโตขึ้นอะ
อ่า อันนี้ อันนี้ อันนี้ในมุมของติ่ง
เออ
พูดตรงๆว่าเป็นติ่งน้อง
เออใช
แต่ว่าเราสองคนนี่
่
อืมเลย
จะบอกว่าดูน้องมาต้นๆเหมือนกันเนาะ เราทำ react มาประมาณ
อืม
ห้า อี พี
อืม
เราก็ไม่ได้ทำต่อ เพราะไม่มีเวลา แล้วก็
เออ
อ่าฮะ
ตามน้องอยู่บ้าง แต่ไม่ได้ถึงกับเป็นติ่งอะไรขนาดนั้น
อืมไม่ถึงกับไปตามงานอะไรแบบนี้แต่เราก็เห็นในโซเชียลบ่อยอยู่แล้วก็รู้สึกว่าน้องอ่ะค่อนข้างมีพัฒนาการ
ใช่ เออ อ่าแต่วันเนี้ย
ที่ดีเออแต่
จะมาดูแล้วว่าเป็นยังไงบ้าง
อืม
กับผลงาน
เพลงแรกของน้อง
เดบิวต์
อ่า เดบิวต์แรกของวง
เพลงอะไรจ๊ะ
Because of You I Shine
ไอชาย
หรือ
ชื่อ
ชื่อเดียว
ชื่อเล่น
ชื่อเพลง
ชื่อเพลงนี้เลยเหรอ
ชื่อนี้เลย
ชื่อเพลง Because of You I Shine
ก็คือชื่อวงเลย
ใช่เออ
ใช่ เออเปิดซีนมาก็หนังสือพิมพ์เลยค่ะ
ไม่สะกิดเพื่อนหน่อย
ไม่ center ไง ต้องมีอะไร
เออเออ
เออ ซีนไง
ว้าว
หุย
โอ้ เปิดด้วยคุณ เอ้ย เปิดด้วย
เปิดด้วยพีวัส
ทีม
พีมัสุ
สุ
center จริงว่ะ
อ่า หน้าธรรมศาสตร์เวอร์
หน้าตุกตุกปะ
ตุ๊ก
ว้าย
หุยเจแปนบอยอยู่นะ
อ่า
โอ้
สั่งหรอ
ของโลก
โอ้
เออ
เออ
ใครหลงวะหลง
หัวหลุดอุ้ยหนุ่มดอกไม้พ่อหนุ่มดอกไม้
หลังแก้วแบ่งแสง
ดีนะผมยาวดีเลย
เอออุ้ยโวคอน
เออ โง่กล้ามมาคิดก็คือ
ฉันตกโดนมาคีตกอ่ะ
อุ้ยเหมียวเปอร์เออ
รู้เลยว่า <laughs> เมนใครอุ๊ยน่ารั
ไม่รู้เลยเมน
แว่นดีมาก เออ
เออเออจินมุกดีจินมุกดี
อืม
น่ารัก
นี่ก็ยังน่ารักอยู่
เออ
เบรก
อ่
เออ
แดนหน่อยคร
เป็นั
า
บเอ
ใครจ๊ะ
อเบรกแดนหน่อยนะ อุ้ยคุณ
อุ้ย
ขนลุกนี้ดี
เออก็มีความเป็นพวกคิง โอ้ แบบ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 
แต่ชุดไม่เข้ากับฉาก
จินวุกแรปดี
อืม
เฮ้ยแรปไทยนี่หว่าเลิศ
สุดๆทำถึง
พูดชัดขึ้นนะจินวุกแรปชัดเลย
ใช่ใช่แรปไทยดีขึ้นเยอะเลย
โอ้ฝาแฝดฝาแฝดมาก
วอชัววิชวลแน่เลยอ่ะ
วิชวลสุด
ฝาแฝด
วิชวลสุด
มันสว่างมากอะสองคนเนี้ย
ๆมุนินมุตา คุณเหมียวไปไหน เออ
นี่ว่าฮุกติดหูตอนเนี้ย
ๆอืมท่อนฮุกดี
มา คุณเหมียวคุณเหมียวเออ
อุ๊ย
อุ้ย
อันนี้น่ารัก ข้างไนติงเกลแน่เลย
ชุดหมอไม่ได้เลยนะ
เฮ้ย
น่ารักเลยนะ
เออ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 
โห
ใส่
อุ้ย
อารันอะ
หยุด
อารันกับชุดหมอคือแบบ
หมอหมอหมอรัน
พี่วัสุปัดเป๋แล้ว
มันมีความเอ๊ะแต่ได้ก็เหมือนฮาร์ดมากอะมุมเนี้ย
หาสุด
พอพอเอาหน้ามาลงอะเหมือนฮาร์ดมาก แล้วทีนี้ center แบบ
ๆโอ้เออ
โอ้โห เมื่อกี้คือแบบจินมุกดี
ฮาร์ดน่ารักมากอะ
อุ้ย กับ
อลันดีว่ะเพลงนี้
เออ
ทรงผมของเน็ก
ย
แปลกตาดีอ่ะ
ยาวไปไหม
แตกต่าง
<laughs> แล้วมันนี่ว่าเขาตั้งใจนะ
น่าจะพยายามทำให้แบบไม่ซ้ำจบแล้วเหรอ
อืมจบแล้วสิฮะ
จบแล้วเอ้ยยัง
เดี๋ยว
มีภาคต่ออะไรอีกปะ
เฮ้ย
อย่านะคะ
หรือ
เอาจริงนะตอนที่ดูไม่เห็นอันนี้นะเนี่ยตอนที่ดูในงานอะ
Because of you I shine
อยู่อ่า
เปอร์ดูเก่งๆนะเปอร์ดูกลัวแบบ
อันนี้คือเขาไม่ได้กดหยุดแต่น้องหยุดเองหรือว่าอะไรอะ
น้องหยุดเองเห็นไหมเปอร์
เอ
โอเค
สั่นอยู่
ง
โอเคป้า
เห็นเปอร์ปะเห็นเปอร์ปะ
โอเค
เห็นปะ
โอเค
เขาให้ stop เองเขาไม่ช่วยน้องหน่อยวะ
เออ ไม่ใช่น้องไหนวะเปิ้ลสั่นหมด
เออก็แบบอืม
อะไรนะฉันรู้สึกว่าอุ๊ยโอเคน้องพัฒนาขึ้นจากรายการเยอะเลยแล้วก็เหมือนแบบว่าไม่
เออ
โอเคอะฟังเพลงลื่นหูแต่ฉันติดติดอย่างเดียว
ตอนแรก อืมอะไร
ชุดตรงวัดพระแก้ว
อ๋อชุดชุดไม่ค่อยเข้ากับสถานที่
คิดเหมือนกันคิดเหมือน
คิดเหมือนกัน
เออ
กัน
คิดเหมือนกันอันนี้เห็นตรง
อืม same same
อืมแค่นั้นแต่อันอื่นอะฉันรู้สึกดีเลย
ตอนแรกอ่ะฉันแค่ฉันรู้สึกว่าเพลงเนี่ย จะมีความแบบ เกาหลีหรือดูมีความก๊อปก๊อปวงเกาหลีอื่นๆไปไหมแต่สำหรับแต่ว่าพอมันฟังเต็มเพลงอ่ะ
อืม
ไม่
ไม่เก่า
ไม่นะ
เป็นเพลงเป็น
เออ
เออ
สไตล์เขาเลย
เป็นสไตล์เขาเลยอันนี้อันนี้คือเซอร์ไพรส์เพราะว่าอย่างถ้าพูดตรงๆอย่างเพลงจัดกระเป๋าอ่ะ
อืม
เออ
อันนั้น
อืม
กระเป๋า
น่ะมีความคล้ายของเกาหลีเลยแต่
อืม อืม
อืม
อันเราก็กลัวว่าแบบเขาจะเกาหลีเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่
จะนั้นไหม
อืม
ว่าเออพอฟังโอเค
เราเพลงเพอเลยอะไรแบบนี้
ฮุกก็ติดหู
ฮุกติดหูชอบฮุ
ใช่
ปั๊บปั๊บปั๊บ
กมาก
แค่แค่ไม่ชอบ
ปั๊บปั๊บปั๊บ
เออ
อันนี้คือ
อันนี้มุมคนไม่ติ่งนะคนไม่ได้ติ่ง
เออ แค่แค่ไม่ชอบ costume เฉยๆแต่ costume อื่นดี
เห็นเออแล้วก็เห็นพัฒนาการของน้องบางคนที่แบบ
อืมจากตอนแรกที่รู้สึกว่าไม่อืม
จากเออเราขึ้นมาเลยเช่นใครดี
จินวุก
จินวุก
ลองแรปไทยชัดขึ้น
อืมจีนวุกแรปไทย
จินวุกคือคกนะ
พูดไทยชัด
<laughs> ตอนไปไปมามาคือแบบหล่อด้วย
อืม
visual ได้อะไรเงี้ยเต้นแรป
อืม
เอเอร้อง pre-hook ดีขึ้นนะ
อืม
เอ
อ่า
อืม
ท่อนจริงๆอ่ะนี่ชอบท่อนตั้งแต่
อ
pre-hook จนไปถึง hook อ่ะรู้สึกว่าแบบมันดูติดหูดู
อืม
smooth อ่ะ
ว่านี่มองว่าคนที่เขาทำดีอยู่แล้วอ่ะเขาก็ทำมาตรฐานเขาได้ดี
ใช่
อืม
เออ
คนที่พัฒนามันก็ขึ้นมาเท่ากันมันเลยมันเลยมันเลยดู
อืมมันเลยดูกลม
มันเลยดูกลมขึ้น
มันเลยดูแบบว่าเอ้ยโอเคเลยอย่างนี้เลยอืม
มากๆอืมอ่ะมุมติ่งให้ขายเมนหน่อย
ขุนพลเบอร์หนึ่ง
เอาเลยเหรอ
เบอร์หนึ่ง
เออเออเออ
ฮัลโหลอลันจ้าใช่
ฮัลโหล
อย่านะครับ
ใช่อลันอ๋อใช่
อ๋อเธอกล้าแจ้งเหรอ
เอออ่ะ
สุดๆจบไม่มีคำพูดเยอะ
เออ
อาร์ต
เออ
ถ้าเราต้องขาย
คือ
ขายยังไง
ขายว่าวงเรามีดีอะไรแล้วเชิญชวนให้ทุกคนมา
เออ
ได้
ติ่ง เรายังไงแต่เอาสั้นๆพอไม่ต้องไม่ต้องยาว
มันต้องอารัมภบทนะคะ
ขอฝาก Because of You I Shine น้อง BUS ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของ
เออ
เออแม่แม
แฟนๆ T-Pop ทุกๆคนด้วยนะคะ
่
น้องยังใหม่มากแล้วก็เพิ่งเดบิวต์เพลงวันนี้เนาะทุกคนมีพัฒนาการขึ้นดีมากๆ
อืม
แล้วก็ เพลง เอ็ม วี ก็ดูเรียกว่าอะไรอ่ะเขาไม่ดูถูกคนดูอ่ะคือดูจาก เอ็ม วี ก็แบบก็ลงทุนอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ชุดจะชุดจะขมวดคิ้วไปหน่อยแต่อะไรอย่างเงี้ยเออแต่รู้สึกว่าเพลงไม่ดูถูกคนดู เอ็ม วี ไม่ดูถูกคนดูแล้วก็
เออ
performance น้องวันนี้จากที่ดูตอนตอนบน stage อ่ะโอเคมากมันจะมีท่อนกลางที่ที่แบบน้องเล่นเยอะๆหน่อยจริงๆถ้าเป็นบน stage จริงอ่ะมันคือเบรกแดนซ์
อืม
อืม
อืมน้องจะเบรกแดนซ์แล้วก็วันเนี้ย ฮาร์ดใส่ชุดนี้แล้วก็ไมค์หลุดออกมาทั้งเส้นเลยแล้วก็เต้นต่อหน้าไม่หลุดถือไมค์เดียวรู้สึกแบบมามีดีใจอะ
อื ม อืมเหมือนคลอดออก
เออ
แล้วเธอจะเออ
มาจาก
ก็เราเหมือนเป็นแม่เอง
ฉันน้ำตาฉันน้ำตาไหลเลยรู้สึกแบบเหมือนส่งลูกไปโรงเรียนอะเออแล้วก็แบบบางคนที่รู้อยู่แล้วแหละว่าเขาเก่งแต่ว่า
เออ เออ
พอเรามาเห็นวันนี้ก็รู้สึกว่าเออมัน มันดีแล้วแหละที่มันเป็นเขาอะไรเงี้ยเหมือนแบบอย่างขุนพลอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
ก็รู้อยู่แล้วว่าขุนพลอะเก่งอยู่แล้วแต่พออันเนี้ยพอเป็นซีน
ใช่ค่ะ
ไม่เหมือนจะร้องไห้
พอเป็นซีนขุนพลตัดมาเงี้ยก็รู้สึกแบบก็ต้องว้าวทุกรอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ใช่
ชอบเสียงมาร์คคริสมาก
เออ
รู้สึกดีภูมิใจในตัวมาร์คเสมอรู้สึกว่ามาร์คร้อง
อ่า
<laughs>
เออ
รู้สึกว่าแบบท่อนฮุกนี้แบบดีใจที่มันเป็นเสียงมาร์คเพราะว่ารู้สึกชอบมากแล้วก็เฮ้ยติดหูจังเลยรักนะมาร์คคริส
เฮ้ยน้ำตาจะไหลเลยเหรอ
น้ำตาจะไหลเฮ้ยเธอฉันร้องไห้
ไหลเลยไหล ร้องออกมาเลยค่ะไม่ห้าม
ฉันฉันฉันร้องไห้ฉันฉันจะบอกก่อนฉันฉันร้องไห้อยู่สองรอบรอบแรกคือตอนที่วันนี้มันมันไปตั้งแต่เช้าอะแล้วคนมันเยอะแล้วมันร้อนแล้วมันเหนื่อยมากแล้วฝนก็ตกอะแล้วก็รู้สึกว่าแบบไม่ใช่พอเราไม่ใช่ห้าร้อยคนอะมันอยู่ไกลอะรู้สึกแบบเชื่อแบบจริงๆดูนอนอยู่ดูไลฟ์อยู่บ้านอะมันอาจจะ
อืม
เออ
สบายกว่า
อืม
เออแต่แบบก็รู้สึกแบบเหนื่อยมากจนนั่งกับพื้นนะแล้วพอลุกขึ้นมาพอดีตอนน้องฮาร์ดพูดว่าวันนี้ฮาร์ดพิมพ์ใน X ว่าขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีแล้วมันคือวันที่ดีของฮาร์ดเลยรู้สึกแบบ เออมันก็เป็นที่ดีของเราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็แบบน้ำตาคลอเออแบบเออ
เออ
เออเออ
ดีแล้วที่เราอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยเอออีกรอบนึงตอนที่แบบมาร์คถือไมค์แล้วไม่พูดเลยเลยมาร์คถือไมค์แล้วมาร์คก็จะร้องไห้นี่รู้สึกว่า มาร์ค ดูแบบ
ในที่สุดเขาก็ได้เดบิวต์เพราะว่าเหมือนแบบว่าเขาพลาดมาหลายครั้งแล้วอะไรแบบเนี้ยแล้วเขาก็มีความฝันที่อยากจะ
อืม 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 ใช่รู้สึก
เขา
มาตรงนี้
ว่า
พลาดมาหลายครั้งเหรอ
จริงๆใช่เขา
ไม่ไม่มาร์คมาร์คเคย train ที่อื่น
อ่
ที่อื่น
เออแล้วก็
า
อืม
ออกก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
แล้วรู้สึกแบบแล้วมาร์คก็ผ่านมาหลายเอาเวทีอีกเวทีนึงแล้วอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเขาดูแบบเกือบจะถึงตรงนั้นหลายๆรอบแล้วแบบเขาไม่หยุด
เออ
passion อะชอบคนมี passion อะแล้ว
อืม
อืม
เออแล้วแบบวันเนี้ยแบบมาแค่ยืนบนนั้นแล้วก็จับไมค์อะแล้วน้องก็แบบน้ำตาคลอนี่ร้องไห้แล้วรู้สึกแบบน้องไม่ต้องพูดเลยเลยอะแบบเออ
อืม อืม
มันมันออกมาสื่อออกมาได้
มันถึงวันนี้ของน้องแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
เมื่อกี้เราถามว่าอะไรนะ
ขายขาย
ให้ขาย
ให้
ขายเออ
ให้ขาย
ขาย
เราฝากทุกคนด้วยว่าถ้าใครเป็นติ่ง BUS ลองคอมเมนต์มาหน่อยว่าเออจะขายจะขายยังไง
เออขาย
ขายยังไง
ให้คนมาติ่ง BUS
ขายเมนตัวเองยังไง
อ่าจะขายเมตัวยังไงอยากเราอยากอ่านว่าแบบว่าเฮ้ยถ้าคุณขายแบบว่ามาติ่งขุนพลด้วยกันนะจะจะจะเอาอะไรของขุนพลมา
เออ
เออ
เออจะขาย
เ
ขายเออ
อะไร
ออ
เราอยากอ่านมาก
เออ
โอเคทุก
จริง
พอเขาบอกว่า character สิบสองคนไม่ซ้ำก็อยากจะรู้เหมือน
คน
ไม่สั่ง
กันว่า main เขาแบบจะดึงจุด
จะมี
อืม
ไหนออกมาขาย
อะไรแบบ charisma อะไรออกมา
ๆจริง ก็วันนี้ก็ไปละ
อืม
บ๊ายบ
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 าย
าย
าย